ทำไมนักบอลไทยชอบส่งคืนหลัง ผมบอกได้เลยนะว่าประเด็นนี้มันมีแค่สองข้อ สาเหตุที่ทำให้นักบอลไทยส่งคืนหลังนะครับ ข้อแรกคือเขากลัวและไม่มั่นใจไม่แน่ใจ อย่างที่สองก็คือ เขาคิดอะไรไม่ออก เขาไม่รู้ว่าจะให้บอลไปข้างหน้าได้ยังไง จะพาบอลไปข้างหน้าได้ยังไง เขาก็เลยทำไงครับ ส่งคืนหลัง ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดเนี้ยมีที่มานะครับ อยู่ดีๆนักบอลไทยไม่ได้แบบอยากจะส่งคืนหลัง ส่งคืนหลังไม่บ่อย เขาถูกสร้างมายังไง เราต้องย้อนกลับไปนะว่าตอนที่เขาเป็นเยาวชน เป็นเด็กๆ เป็นนักบอลเด็กๆ รู้ป่าวว่าเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือโค้ชส่วนใหญ่นะครับ หรือว่าแบบสิ่งแวดล้อมของเขาหล่อหลอมเขา พูดกับเขา ใช้เงื่อนไขกฎข้อบังคับต่างๆ ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เจอเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้แบบนี้ ให้ส่งคืนหลัง เพราะถ้าไม่ส่งคืนหลัง จะเกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้นนะครับ เกิดเหตุการณ์อะไรครับ ที่ผมคิดว่าทุกคนน่าจะเคยเจอ ถ้าเราไม่ทำตามที่สิ่งแวดล้อมบอก ไม่ทำตามที่เพื่อนบอกโค้ชบอกเนี่ยครับ เป็นสำรอง โดนเพื่อนว่า เพื่อนบ่น โอ้ขี้เลี้ยง โอ้ อย่างนั้นอย่างนี้ โบบอกว่าข้างหลังไม่ส่งแล้ว คือ คือ คือนอกป่ะ เราเห็นที่มาหรือยัง เรา เรา เราไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมนักบอลไทยส่วนใหญ่ส่งคืนหลัง เพราะเบ้าหลอม น่าจะมาจากสถานที่เดียวกันด้วยซ้ำอ่ะ ส- สถานที่หรือสิ่งแวดล้อมที่บอกเขาว่าไงรู้ป่ะ บอกเขาว่าการเล่นไปข้างหน้า การที่แบบพยายามลากลุย พยายามที่จะเอาชนะคู่ต่อสู้ เป็นความเสี่ยงอย่างสูงที่ทำให้เสียบอลและเสียประตู เอ่อ ทำให้เราแบบไม่ได้แชมป์ ทำให้เราแพ้นู่นนี่นั่น สุดท้ายเป็นอย่างเงี้ย ผมเชื่อว่านักบอลไทยหลายคนมี มีถ้วยรางวัลมากมายอยู่ในบ้านน่ะ แต่สุดท้ายถ้วยรางวัลเหล่านั้นน่ะ มันมาการันตีถ้วยรางวัลในระดับเอเชียได้หรือเปล่า ระหว่างถ้วยรางวัลจากการแข่งขันหนึ่งร้อยถ้วย แบบและการแข่งขันอะไรก็ตามนะครับ ในประเทศในตอนเด็กอ่ะ กับถ้วยระดับเอเชียระดับโลกเพียงครั้งเดียวอ่ะ เราเลือกอะไรอ่ะ เรารู้แล้วใช่ไหมครับว่าทำไมถึงมีแค่สองสาเหตุ นั่นก็คือความกลัวความไม่มั่นใจ แล้วก็คิดอะไรไม่ออก ว่าจะแบบพาไปข้างหน้าได้ยังไง เพราะเขาถูกปิดกั้น เขาถูกบล็อก เขาได้ป่ะ เขาถูกบล็อกความคิด เขาถูกสร้างปมเงื่อนไขในหัวสมองและระบบประสาทสั่งการเขาว่าถ้าเขาทำแบบนี้ เขาจะโดนยังไง มันเหมือนกับอะไรล่ะ เหมือนกับว่าถ้าเราทำผิดเราจะโดนทำโทษอ่ะ นอกไหม ซึ่งพอเราไม่ได้ถูกสร้าง นักบอลเหล่านั้นไม่ได้ถูกสร้าง ไม่ได้ถูกพยายามที่จะแก้ปัญหาว่า เฮ้ย คู่ต่อสู้มาอย่างนี้อย่างนี้ แน่นขนาดนี้นะ เราจะไปข้างหน้าได้ยังไงบ้าง นอกจากคำว่าส่งคืนหลัง เราเลี้ยงไปได้ไหม แหวกไปได้ไหม ส่งข้างทำชิ่ง หรือไม่แต่การส่งคืนหลัง แล้วเบิ้ลขึ้นข้างหน้า ผมไม่ได้บอกการส่งคืนหลังมันผิดนะครับ หรือแบบมันเป็นอะไรที่แบบเรา เรา เราไม่ควรทำอย่างเงี้ย เราทำได้ เราควรทำ แต่เราต้องรู้ด้วยว่าเมื่อส่งคืนหลังไปแล้วอ่ะ เราจะพาบอลไปข้างหน้าได้ยังไง ไม่ใช่ส่งคืนหลัง ส่งคืนหลัง และส่งคืนหลัง เข้าใจป่ะ เกิดอะไรขึ้นเมื่อส่งคืนหลังรู้ป่ะ กองหน้านะครับ กองหน้าได้บอลส่งคืนหลังให้กองกลาง กองกลางได้บอลส่งคืนหลังให้กองหลัง กองหลังได้บอลส่งคืนหลังให้ผู้รักษาประตู เอ่อ ผู้รักษาประตูได้บอลแล้ว <laughs> ผู้รักษาประตูส่งคืนหลังให้ใครอ่ะ ให้เส้นหลังสนามเหรอเราเสียเตะมุมแน่นอนผมการันตีเลย เดี๋ยวจะส่งเข้าประตูตัวเองล่ะ นั่นคือจุดสุดท้ายของการส่งคืนหลังหรือเปล่า แล้วหลังจากนั้นเป็นไงหรือเปล่าเหมือนเหมือนจะปลอดภัยเหมือนจะดีนะโอ้ฉันไม่เสียบอลเอ้าเราครอบครองบอลได้ เป็นไงล่ะโดนนำไปหนึ่งศูนย์ เราจะดันขึ้นมายังไงอ่ะเอาแต่ส่งคืนหลังคู่ต่อสู้ไล่บีบไล่กดดันอย่างเงี้ย พอส่งคืนหลังไปครอบครองมันได้จริงแล้วพอเราจะส่งไปข้างหน้าเป็นไงครับ คู่ต่อสู้ยึดแดนกลางเราหมดแล้ว ยืนตั้งรับเตรียมแบบ เตรียมอะไรป้องกันเราในทุกพื้นที่แล้วจะขึ้นเกมเป็นไงล่ะง่ายไหมล่ะ แล้วมันก็เข้าสู่เดิมอ่ะ สมมติได้บอลตรงเนี้ยคู่ต่อสู้มาสร้างสถานการณ์สองต่อหนึ่งแล้วก็คืนหลังได้บอลตรงนี้คู่ต่อสู้มาสร้างสถานการณ์หนึ่ง สองต่อหนึ่งคืนหลังได้บอลตรงนี้สองต่อหนึ่งคืนหลังหรือมากกว่านั้นหรือแม้แต่หนึ่งต่อหนึ่งหรือแค่เขาทำท่าจะวิ่งมาแย่งบอลเราหรือแบบจ้องตาเราแล้วก็คืนหลังแล้วว่า ผมย้ำนะครับว่าไม่ใช่ทุกคนแต่เป็นนักบอลส่วนใหญ่ และอาจจะเป็นนักบอลที่เราเห็นในทีวีด้วยซ้ำนักบอลไทยส่วนใหญ่เล่นบอลด้วยความกลัว เชื่อผมไหมล่ะ ที่เห็นส่งบอลไปเล่นดีอ่ะเขาเขาเขากำลังเล่นด้วยความกลัวอยู่รู้ป่ะ ข้อแรกเลยนะครับ เขากลัวพลาดเขากลัวโค้ชว่าเขากลัวไม่ไม่ทำตามนี้แล้วจะโดนด่าหรือยังไงก็ตามนะครับ กลัวคู่ต่อสู้ว่าหนักแล้วนะครับกลัวว่าตัวเองจะเล่นพลาดกลัวว่าแบบเพื่อนร่วมทีมจะด่ากลัวทีมจะแบบ ต่อว่าเราสิ่งแวดล้อมจะว่าเรายิ่งหนักเข้าไปใหญ่นะครับ กดดันตัวเองอีก แล้วเมื่อไหร่เราเราจะเล่นบอลด้วยความกล้าเล่นบอลด้วยความไม่กลัวสักทีอ่ะ มันต้องเริ่มจากพื้นฐานจาก แบบที่ที่ที่ถูกสร้างมา ว่า เล่นไปข้างหน้าเลยลุยเลยเสียบอลไม่เป็นไรไล่คืนพยายามไปข้างหน้าให้ได้โอ้เยี่ยมมากเลยสุดยอด คืนหลังหน่อยนึงนะอ๋อคืนหลังหน่อยนึงแล้วค่อยมันขึ้นหน้านะอ่าเป็นการสร้างความหลากหลายเป็นการที่เราใช้ทิศทางแปดทิศทางในการเล่นให้ครบ ทิศทางแปดทิศทางมันมีด้านไหนอะซ้ายขวาหน้าหลังเฉียงซ้ายขวาบนเฉียงซ้ายขวาล่างคืนหลังนู่นนี่นั่น นักบอลไทยใช้ทิศทางนี้บ่อยที่สุดเราคิดว่างั้นไหมล่ะพอใช้ทิศทางนี้ไปแล้วคิดอะไรไม่ออกนะครับที่ผมบอกไงว่าไม่รู้จะทำยังไงขึ้นหน้ายังไงพอถูกสร้างเงื่อนไขมาว่าเจอคู่ต่อสู้ยืนแน่นอย่างนี้เจอคู่ต่อสู้สองคนต้องคืนหลัง ในขณะที่นักบอลแบบเก่งๆนะครับนักบอลแบบยุโรปต่างชาติเขาบอกเลยนะเฮ้ยสองคนเอาแหวกไปเลย ส่งทะลุช่องเลย จัดตำแหน่งดีๆนะอ๋อยืนมุมนี้นะอ๋อขยับมาหน่อยเคลื่อนที่ เพื่ออะไรรู้ป่ะ ที่ที่ที่ต้องฟิตที่ต้องเล่นเป็นทีมอ่ะคือเราเคยได้ยินไหมเขาว่าเล่นเป็นทีมอ่ะ เล่นเป็นทีมเพื่ออะไร เพื่อให้บอลมันไปข้างหน้าให้ได้หรือแม้แต่นักบอลระดับโลกที่เขาพยายามเล่นกัน เขาก็ทำไงครับจะโต้กลับเร็วจะครอบครองบอลจะอะไรไม่รู้อ่ะสุดท้ายมันจบด้วยการพาบอลไปข้างหน้าให้บอลไปข้างหน้าถูกไหม โยนยาวอะไรอย่างเงี้ยอย่างนักบอลที่มาจากยุโรปอ่ะ ที่แบบ <laughs> เป็นอะไรนะลูกครึ่งอ่ะ เอราวัณอย่างเงี้ย ที่โชว์ฟอร์มได้ดีอ่ะ ผมถามแค่นี้ว่าเอราวัณ <laughs> ใช้ทิศทางด้านไหนมากกว่ากันระหว่างไปข้างหน้ากับคืนหลังอ่ะ นึกออกป่ะ แล้วเป็นไงครับ โอ้เรอัลวันเทพมากเลยโอ้ <laughs> นี่ไง ทีนี้เรารู้หรือยังครับว่าทำไมนักบอลไทยชอบส่งคืนหลัง สรุปง่ายๆเลยนะครับ คือกลัวไม่มั่นใจคิดอะไรไม่ออก กลัวโดนด่า และปม ความทรงจำในอดีตที่ไม่ดี ที่แบบถูกถูกอะไรนะ ตั้งโปรแกรมเงื่อนไขไว้อะ ว่าแบบถ้าพลาดนะ โดนแน่ ถ้าไม่คืนหลังนะ เป็นเป็นอะไรนักบอลเห็นแก่ตัว เป็นพวกขี้เลี้ยงเป็นคือคือนอกปะ บางทีนักบอลไทยอ่ะต้องได้รับโอกาสนะครับ บางทีพวกเราต้องให้โอกาสพวกเขาในการที่จะผิดพลาด หรือแบบผู้ใหญ่ให้ให้โอกาสเด็กในการผิดในการที่จะผิดพลาดอ่ะ ผิดพลาดแต่ไปข้างหน้า ผิดพลาดแล้วมาใช้ทิศทาง ตรงและทะแยงไปด้านหน้านอกป่ะ อย่างน้อยมันพัฒนาขึ้น ที่เราสามารถเดินไปที่ไหนก็ได้ วิ่งไปที่ไหนก็ได้เพราะอะไรรู้ไหม เพราะเราเดินไม่หยุดวิ่งไม่หยุดมันจะมีสะดุดล้มบ้างรู้อะไรไหมอาจจะมีทางคดเคี้ยวแต่เราพยายามไปข้างหน้าถูกไหม เราจะมีถอยบ้างแต่สุดท้ายเราพยายามไปข้างหน้า ไม่ว่าจะช้าหรือเร็วสุดท้ายเราก็ไปถึงจุดหมาย นึกออกป่ะ คืนหลังไม่ใช่เรื่องผิดนะครับแต่พอคืนหลังแล้วอ่ะ มันจบด้วยการ ไปด้านหน้าได้ยังไงบ้าง และที่สำคัญต้องเตือนตัวเองไว้เสมอเลยนะครับคือเราคืนหลังเพราะกลัวหรือเปล่าหรือว่าเราคืนหลังเพราะรู้ว่าเราจะไปข้างหน้าได้ยังไงมีวิธีที่ดีกว่าที่จะไปข้างหน้าอ๋อฉันจะคืนหลังเพื่อที่จะเอ่อให้เพื่อนไปข้างหน้าในตำแหน่งนี้ ไม่ใช่คืนหลังอ๋อไม่คู่ต่อสู้มาแย่งแล้วคืนหลังก่อน นึกออกปะ ผมอยากให้ทุกคนนึกและเห็นบ่อยๆว่านี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเราถูกไหม นี่คือคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับนักบอลไทยส่วนใหญ่ แล้วก็ส่งผลไประดับเยาวชนระดับชาติ มันสืบต่อไปอ่ะ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะนักบอลเด็กเขาจะเห็นนักบอลรุ่นพี่นักบอลรุ่นใหญ่แบบอ้อเขาตบขึ้นหลังเลียนแบบเลย ยิ่งไปอยู่ในสังคมที่แบบ หล่อหลอมอีกอ้าวยิ่งมั่นใจอีกส่งทอดถ่ายทอดทางวัฒนธรรม นั่นคือเห็นไหม คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ เพราะมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นมาซ้ำแล้วซ้ำเล่า เหมือนที่ผมทำคลิปที่แล้วทีมชาติไทยวนลูปอะมันไม่ได้แค่วนลูปนะครับ มันมันเหมือนทุกอย่างเหมือนเดิมนึกออกไหมเพียงแค่เปลี่ยนเปลี่ยนอะไร เปลี่ยนหน้าตาเปลี่ยนอายุเปลี่ยนเวลาแค่นั้นเอง